สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาจากสมุทรปราการครับพี่น้อง เมื่อคืนประมาณ 600 กว่าโลครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองไฮ
เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย ถ่ายหม่องอยู่ ถ่ายหม่องน้ำ
ฮะ
ถ่ายหม่องอยู่แล้วถ่ายห้องน้ำ ไม่ ถ่ายที่เดิม ที่ลาน เขาจะไปถ่ายลานหม่องจอดรถ ถ่ายหม่องนอนเฮา แล้วก็ไปถ่ายห้องน้ำ วันนี้ด้วยเขาจะเห็นว่าหม่องอยู่หม่องสะดวกสบายมื้อนี้ ขอบคุณท่านนายกเพิ่น นั่นแหละครับ ตามนั้น
โอ้ ท่านนายกเพิ่นพามา
แต่มื้อแลงข่อยบ่อยู่แล้ว ท่านนายกคือหยังบ่รู้
นี่แหละครับผม คือวัดหม่องพักแรมของทีมงานมื้อแลงนะครับ นี่คือวัดหนองไฮ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ้านนี้บ่แม่นบ้านงานนะครับผม แต่ว่าท่านนายกเพิ่นพามาพักแรมนะครับ ทีแรกลงไปทุ่งนาเนาะ มันก็อยู่บ่ได้แล้ว มันบ่มีไฟมีน้ำนะครับพี่น้อง วันนี้ไม่มีการแสดงนะครับ เป็นพักแรม พักแรมหนึ่งคืนนะครับผม บ้านงานเฮาก็อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ ห่างประมาณ 2 กิโลนะครับ
โอ้ น้ำไหลดี ไหลดี ถ้าได้พี่น้อง น้ำไหลดี
ไหลดี ไหลดี แต่ว่า
น้ำโอเคเลย
แต่ว่าถ้าคนมาหลายๆ นี่บ่ทราบคือกัน ส่วนมากสิตายถ้าหมอลำมา
โอ้ย อาบน้ำในห้องอาบ แต่ว่ามันจะไหลออกไปทางไหนวะ ไม่มีที่ไหล ไหลอยู่
บ้านงานเฮาบ้านอิหยังเนาะ บ้านก่อบ่ บ่แม่
ก่อ บ้านก่อ
บ้านก่อนะครับ ห่างจากนี่ประมาณ 2 โล รถเฮามาฮอดก่อนหมู่นะครับ รถสองคันนี้มาถึงก่อนเพื่อนเลย รถบัส รถต่างๆ ยังบ่ทันมาถึงนะครับผม ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ วัดบ้านงานเพิ่นจัดงานนะครับบ่สามารถที่ สิไปพักแรมได้นะครับพี่น้องก็เลย มาอีกวัดบ้านหนึ่งนะครับผม วัดหนองไฮ อำเภอเมืองศรีสะเกษ
มาวัดบ้านหนองไห้เด้อวัดหนองไห้วัดหนองไห้เด้อ เพราะว่าเขาพักแรกที่ ไปชมกันแต่เที่ยงแล้วล่ะ
เฉาก๊วยตัวนี้
ไอ้เบิ้ง ต้องพักหยามแรกนี่บอกว่า เฮ้ย ไปข้างเมื่อไรคุณครับขอเมื่อไรคุณครับ โอเคทำนี่ล่ะ
แม่เลาสิกินบ่วะ แม่ กินเฉาก๊วยอยู่บ่
กินแก้ฮ้อนในบ่
<coughs> ผมรู้สึกเจ็บลิ้นอีกแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็ แม่เอากระเป๋าให้แหน่ผมจะเอาเงิน กระเป๋า3 กิโลแน่น
เออ3 กิโลแค่ของแม่10 โลพุ่นนะ
เฉาก๊วย2แก้วครับ
บ่เข้าไหมบ่เข้า ไอ้เจ้านอนไหม นี่ล่ะ โอ้ ได้สไตล์นิดนึงแน่นอนครับมีสั่งคือการปีป่า ปีกหลังแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ปีก ต้องหยุดแล้วต้อง
เปิด
ว่าคนขับอยู่แล้ว
ว่า ก็ต้องเปิดให้ต้นไม้มันลูก
เปิดฝั่งคุณ เอาเบียดฝั่งนี้ก็ได้
เปิดให้ต้นไม้
ได้ไปคลิปได้ไปครบไป
มันก็ได้
ทายของหน้ามาทายเดินนะทายทางเขาวัด
มันก็ได้6 นาที
หน้าไปทางเขาวัดอยู่ประตูเขาวัดนะครับทางเขาวัดบ้านหนองไห้นะครับร้านค้ามีข้างหน้านะครับ คือจังเข้ามาเป็นแอดมินคือจังเข้ามาเป็นบอกว่าพื้นที่เขาโฆษณาเรื่องเจ้าของเห็นไหม นอนได้นะครับเป็นเตียงเลยครับ เลือกเอาเลยครับผมมุมใดมุมหนึ่งครับเลือกแต่ว่า เอา
แล้วทางในสิเย็นกว่าเด้ผมว่า
ก็แจ้เด้อบอกเลยต้องแก้แค่ขนาดนี้
โอ้โห
หนวกหู
เข้ากับหาที่มุม
หาเลือกก่อนเลยอยู่ในมุมทุก
เอา แม่เขาไปใส่รถนอนใส่รถวัวโอ้โห โอ้นี่ไปอยู่ก็อีกูก็จะเปิดประตูก่อนว่า
แม่
แม่นี่
กางเต็นท์กับปีมคนละอันก็ได้ตัว
ต้องกางเต็นท์นอนได้จังสิได้ เขาบ่นอนไปต้องห่วงแม่นวุ่นวายแท้
บ่วุ่นวาย เพิ่นว่าให้ไปนอนศาลาพุ่นเขาบ่แนะนำมันไปวุ่นวายเขาเจ้าเขาเลยว่าราคาเขานอนนี่เพิ่นเลย
บ่นอนจังซี่ล่ะนอนจังซี่ล่ะ
เพราะว่าซุมื้อเขาเจ้าก็นอนข้างรถนอนในรถได้อยู่
แม่น แม่น ยังให้ไปอยู่ของเจ้าเด้
แล้วเขาจะบอกว่าให้วุ่นวายพุ่น
ที่นี่ก็นี่นอนในเมื่อนี่ว่าแม่ แม่น แต่ว่าห้องตรงนี้ก็จะหน่อย
เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นให้นอนแต่ว่าเขาบ่อยากให้ไปวุ่นวาย
แล้วก็ไปเฮา หาหม้องนอน
นอนกับครูบากันเลยมื้อแลงของนอนข้างๆหรอก
ค่ะ
แต่สิ่งแรกหาไฟสักก่อน
หาหม้องอยู่หม้องเซาครับพี่น้อง พักแรมหนึ่งคืนเด้อพักแรมหนึ่งคืน มื้ออื่นทีมงานเราจั่งสิมีการแสดงนะครับ
เรื่องนี้มันมีผู้ใดมาวุ่นวายนำเฮา
มื้ออื่นอยู่บ้านก่อนนะครับผม ทุ่งนานะครับ หมอลำตั้งอยู่ทุ่งนาครับ บ้านก่อตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วครับพักแรมหนึ่งคืนครับ
กางเต็นท์เอา
เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ